สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตให้ชมกันนะ ลูกปลาคาร์ฟหนึ่งเดือนนะครับ ที่เพาะขึ้นมาเองนะครับ อันนี้เป็นบ่อผ้าใบนะครับ ขนาดสามคูณสองเมตรนะ อันนี้เป็นบ่อที่เพาะขึ้นมาเองเลยนะ ก็คือว่าบ่อเนี่ย หลังจากที่เพาะขึ้นมาเสร็จนะครับ เอาปลาเนี่ยนะครับ ปลาปลาตัวเมียนะ ปลาตัวเมียตัวใหญ่นะ ต้องตัวใหญ่นะ ไซส์ใหญ่ๆเลยของผมเกือบเกือบหกสิบเซนนะ เป็นปลานอกนะครับ ปลาญี่ปุ่นนะครับ มาไล่นะครับ เอาตัวตัวผู้เนี่ยประมาณสักสี่ตัวนะครับ ตัวผู้สี่ตัวมาไล่นะครับ พอหลังจากไล่เสร็จนะครับ น้ำเนี่ยมันจะเสียนะ น้ำเนี่ยคือหลังจากวางไข่แล้วเนี่ยนะครับ น้ำจะเสียเนี่ย คือต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ ต้องเปลี่ยนน้ำทันทีเลย เพราะว่าน้ำเนี่ยคือจะคาวมาก เหม็นจะเหม็นมากนะครับ คือผมจะเปลี่ยนน้ำทันทีเลยโดย คือหลังจากที่ไล่ไข่ออกหมดแล้วนะ หลังจากที่ไล่ไข่ออกหมดแล้วเนี่ย คือผมจะเปลี่ยนน้ำทันทีเลยนะครับ แล้วประมาณสักสองวันนะครับ สองวันเนี่ยก็จะออกมาเป็นตัวแล้ว นะ ออกมาเป็นตัว ไข่เนี่ยที่ติดนะครับ มองสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าไข่เนี่ยจะเป็นสี สีออกเหลืองๆนะครับ สีออกเหลืองๆ อันนั้นคือไข่ติดนะครับ ถ้าขาวคือไข่ฝ่อนะ ไข่ฝ่อก็คือจะไม่ติด นะครับ การไล่ตามธรรมชาติเนี่ยนะครับ คือโอกาสที่จะติดหมดเลยเนี่ย มันมันยากมากนะครับ โอกาสก็จะติดสักครึ่งหนึ่งนะครับ สมมุติว่าออกไข่ ออกไข่มาแสนหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือสักสักห้าหมื่นนะครับ ที่ติดประมาณครึ่งครึ่งนะครับ แล้วน้ำเนี่ยนะครับ พอเปลี่ยนน้ำเสร็จนะฮะ ก็ คืออย่าให้น้ำเนี่ยนะครับ มันมันสูงมากเกินไป หรืออย่าให้มันต่ำ มากเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำเนี่ย มันต่ำมากเนี่ยนะครับ คือ ถ้าเป็นบ่อกลางแจ้งเนี่ยนะครับ ถ้ามันเจอแสงแดดนะ คือเจอแสงแดดที่ว่าโอกาส น้ำเนี่ย อุณหภูมิน้ำเนี่ยคือมันจะเปลี่ยนนะครับ แล้วโอกาสปลาจะตายเยอะนะครับ บ่อเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมอยู่กลางแจ้งนะ อยู่อยู่กลางแจ้งเลยนะครับ แต่ผมมีผ้าใบนะครับ ผมมีผ้าใบคลุมนะครับ ผมทำบ่อกลางแจ้งเนี่ยคือผมต้องการให้ ให้ขอบของบ่อเนี่ยมีตะไคร่น้ำเพื่อลูกปลาเดี๋ยวจะกินได้ในกรณีที่ว่าอาหารเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ อาหารเนี่ย เริ่มแรกที่ว่าฟักเป็นตัวแล้วเนี่ยนะครับ ผมไม่ให้ไข่แดงนะ ผมผมแล้วแต่คนนะครับ แต่ผมส่วนตัวผมผมจะไม่ได้ให้ไข่แดงต้มสุกนะ คือผมจะให้เป็นอาร์ทิเมียเลยนะครับ เพราะว่าคือถ้าให้ให้ไข่แดงเนี่ยมากนะครับ น้ำเนี่ยมันมันโอกาสน้ำเสียมันมี บ่อเนี่ยที่ผมเพาะนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยผมไม่เคยหลังจากที่เปลี่ยนน้ำไปครั้งแรกนะครับก็คือหลังจากที่ไล่เสร็จแล้วเนี่ยผมไม่เคยเปลี่ยนน้ำนะครับ <coughs> ก็คือยังเป็นน้ำเดิมตั้งแต่แรกเลยหนึ่งเดือนนะครับแต่น้ำจะไม่เสียนะครับน้ำไม่เสียนะ ปกติน้ำเนี่ยคือมันจะจะใสกว่านี้แต่ผมเปิดผ้าใบหลายวันผมต้องการให้คือมีตะไคร่น้ำที่ขอบบ่อนะครับ เห็นไหมครับลูกปลาเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะเยอะมากๆนะ นี่ผมแบ่งออกไปเยอะมากเลยนะ คือถ้าจะให้รอดเยอะเนี่ยนะครับผมจะบอกว่า ต้องแยกนะครับต้องแยกเอาตัวใหญ่ออกนะเพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยมันจะไล่กินตัวเล็ก ถ้าไม่แยกเนี่ยมันกินหมดนะครับไล่กินหมดเลย นะครับต้องแยก แล้วก็แยกตัวเล็กออกไปด้วยนะครับเพื่อลดการแออัดในบ่อถ้ามันเยอะมากเกินไปเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยมันมันเยอะมากนะครับเยอะมาก นะครับเพราะปลามันตัวใหญ่นะครับปลาตัวใหญ่ออกเยอะมาก นะครับ อาหารเนี่ย คือผมก็จะให้ทุกวันนี้คือผมก็จะให้ ให้เป็นอาร์ทิเมียยังให้อาร์ทิเมียอยู่นะครับเพราะบางตัวมันก็ยังเล็กนะครับบางตัวมันก็ใหญ่ไอ้ส่วนตัวใหญ่เนี่ยบางตัวเนี่ยนะครับมันเกินหนึ่งนิ้วไปแล้วนะฮะแต่ในบ่อเนี่ยส่วนมากมันจะอยู่ประมาณสองเซนนะครับส่วนมากจะอยู่ที่สองเซนนะ ยาวประมาณสองเซนนะครับส่วนตัวเล็กเนี่ยมันก็มีที่ว่ายังไม่ถึงประมาณเซนหนึ่งเนี่ยมันยังมี ไอ้พวกนี้มันกินไม่เก่งมันกินมันมันก็จะโตช้านะครับไอ้ส่วนพวกไอ้ตัวที่มันไล่กิน ตัวเล็กเนี่ยไอ้พวกนั้นจะตัวโตมากนะครับมันจะโตเร็วมากพวกนี้กินเก่งมากเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ การเลี้ยงเนี่ยนะครับกลางแจ้งเนี่ยนะครับ คือถ้าคุณไม่มีผ้าใบนะครับปิดอย่างนี้นะ ถ้าไม่มีผ้าใบปิดนะครับ ไม่ได้นะน้ำจะเสียน้ำจะเขียวมากนะครับ ผมก็ไม่อยากใส่หลอด ยู วี เข้าไปนะ หลอด ยู วี ผมมีนะครับแต่ผมไม่อยากจะใส่เข้าไป นะครับ คือผมใช้วิธีการปิดเปิดมากกว่า นะคือบางวันก็ปิด บางวันก็เปิดนะครับ เปิดผ้าใบนะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับ อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับลูกปลาเล็ก นะครับ ที่ผมให้ทุกวันนี้ก็จะมีอาร์ทิเมียนะอาร์ทิเมียแล้วก็จะมีไรแดงนะครับ แล้วก็จะมี มีไรฝุ่นนะครับไรฝุ่นแช่แข็งนะไรฝุ่นแช่แข็ง แล้วก็จะมีอาหารผงบ้างนะครับคือจะให้ถ้าในกรณีที่ว่าคืออาหาร ไรแดงขาดตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างช่วงก่อนเนี่ยไรแดงขาดตลาดไรฝุ่นเนี่ยนะครับขาดตลาดนะครับไรแดงก็หายากนะครับบางทีเพาะขึ้นมามันก็ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมมาสาธิตให้ชมดีกว่าว่าผมทำยังไงนะ คือในกรณีเนี่ย ที่ว่า หาไรฝุ่นไม่ได้หาไรแดงไม่ได้นะครับมีวิธีเดียวแหละครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ก็คืออาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดเนี่ยเม็ดเล็กเล็กเม็ดเล็กสุดนะครับ เม็ดเล็กสุด อันนี้คือก็จะเป็น อาหารเนี่ยนะครับ อาหารเนี่ยก็จะเป็นเม็ดเล็กสุดนะครับ อย่างเช่นของอันนี้นะครับ เม็ดเล็กสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารผงเลยนะ เป็นอาหารผงเลย ถ้าในกรณีที่ไม่มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ไปเอาครกหินมานะครับ กับสากนะครับ ตำหยาบๆนะ ตำหยาบๆแล้วโปรยเข้าไปนะครับ โปรยเข้าไปเลย นะคืออย่าให้ละเอียดมากซะจนมันไม่มีเนื้อเลยนะ คือให้มันหยาบๆ ตำหยาบๆนะครับ แล้วก็นี่นะฮะ ก็จะเป็น อ่า อันนี้เป็นลายแดงนะครับ ที่เพาะขึ้นมานะ ในนี้มีเยอะมากนะครับ ผมบอกเลยว่าเยอะมาก นะ อันนี้ก็เป็นบ่อที่ผมเตรียมที่จะว่า คือพอมันใหญ่ก็จะ ประมาณสักนิ้วหนึ่งก็จะมาลงบ่อนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาใหญ่ อันนี้เป็นบ่อใหญ่นะครับ ยาวมาก อันนี้ก็จะเป็น เป็นลายแดงนะครับ ที่ว่าเพาะขึ้นมานะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่หลอด ยู วี นะ น้ำก็จะเขียวอยู่นิดนึง นะ เป็นเพราะเป็นบ่อใหม่ด้วยนะครับ มันยังยังไม่มีจุลินทรีย์นะครับ เพราะว่าบ่อนี้เพิ่งจะทำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวทำบ่อกองใหม่ด้วย ให้เดี๋ยวพาไปชมตัวใหญ่ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นเป็นปลาที่ผมเลี้ยงไว้อยู่นะ ส่วนมากก็จะเป็นปลานอกเยอะนะครับ ปกตินี่ก็จะขึ้นมาเลยนะ แต่ทำไมพอจับกล้องแล้วไม่ไม่ขึ้นมาก็ไม่รู้ อันนี้ก็ จะเป็นอาร์ทิเมียนะครับผม อาร์ทิเมียเนี่ยที่เราเพาะขึ้นมาเองนะครับ นะฮะ ก็ใช้วิธีการเป่านะครับ เป่าวันต่อวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไรทะเลนะครับ ไรทะเลสำหรับ พวกลูกปลาที่มันมันโตเร็ว มันหัวคอกตัวใหญ่ นะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับตัวใหญ่นะ อันนี้นะครับ นี่เป็นพวกหัวคอกนะ พวกนี้บางตัวนี่บางตัวนิ้วกว่าเกือบสองนิ้วนะ ตัวใหญ่มาก พวกนี้โตเร็วมันจะไล่กินตัวเล็กไอ้พวกเนี้ยจะไล่กินตัวเล็ก ถ้าไม่แยกผมอย่างที่ผมบอกแหละมันหมดหมดแน่ๆแหละมันไล่กินหมดเลย นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ อย่าง เวลา แยกออกมาเนี่ยนะครับ แยกออกเยอะๆนะครับหลายๆหลายๆบ่อนะครับ แล้วเนี่ยคืออันเนี้ยบ่อเนี้ยอยู่ใต้หลังคานะแต่จะมีการโดนแดดนะครับ จะมีการโดนแดด เพื่อให้มีตะไคร่น้ำอันนี้ผมเพิ่งจะเปลี่ยนน้ำไปเมื่อวานนะ เพิ่งจะเปลี่ยนน้ำไปเพราะว่ามันนานแล้วไม่ได้เปลี่ยนนานมากแล้วเป็นเป็น เป็นหนึ่งเดือนพอดีไม่ได้เปลี่ยนเลยก็เลยเมื่อวานก็เลย ทำการเปลี่ยนน้ำค่อยๆเปลี่ยนนะคือเอาน้ำเก่าออกมานะครับเอาน้ำเก่าออกมาเนี่ยประมาณ อ่าครึ่งครึ่งเนี่ยยังพอได้อยู่นะแต่แต่ แต่คืออย่าเพิ่งใส่น้ำเข้าไปเยอะค่อยๆเติมทีละน้อยทีละน้อย วันหนึ่งค่อยๆเติมเข้าไปนะครับเติมขึ้นไปอย่าเยอะไม่ใช่ว่าเติมพรวดเดียวทีเดียวน็อกน็อกน้ำหมดเลยนะครับ ไม่ได้นะคือต้องน้ำน้อยๆก่อนแล้วค่อยๆเติมเข้าไปเอาน้ำเก่าผสมด้วยนะครับ แยกออกมาเยอะๆนะครับ โอเคอันนี้คือเป็นคลิปลูกปลาคาร์ฟหนึ่งเดือนนะ ยังไงเดี๋ยวมา ทำคลิปให้ชมกันอีกนะครับขอบคุณที่รับชมมากครับขอบคุณครับ